เลื่อยยนต์สตาร์ทไม่ได้ ใช้ประแจหกเหลี่ยมหรือไขควง ไขสกรูยึดชุดสตาร์ทออก เมื่อไขสกรูออกหมดทุกตัวแล้ว นำชุดสตาร์ทออกจากตัวเครื่อง จากนั้นหมุนน็อตยึดมู่เล่รอกพันเชือกออก เอาน็อตออก แล้วเอารอกพันเชือกออก สาเหตุที่ทำให้ดึงสตาร์ทไม่ได้ก็คือ ปลายสปริงลานสตาร์ทตัวในหัก ทำการงัดสปริงออก จากนั้นใช้คีมปากแบน ทำการบีบปลายสปริงให้งอ เมื่อได้แบบนี้แล้วใส่สปริงเข้ากับชุดสตาร์ท ใส่ชุดมู่เล่รอกพันเชือก ใส่แหวน แล้วหมุนน็อตยึดไว้ จากนั้นทำการตึงเชือกสตาร์ท โดยงัดเชือกที่รอกพันเชือกออก แล้วนำเชือกเกี่ยวเข้ากับร่องบาก จากนั้นหมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุน ไปจนกว่าเชือกจะตึง เมื่อตึง หรือเวลาดึงออกแล้วเชือกกรอกลับได้ตามปกติแล้ว ก็สามารถนำชุดสตาร์ทประกอบเข้ากับตัวเครื่องได้เลย โดยใส่ชุดสตาร์ท แล้วไขสกรูยึดไว้ให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วก็สามารถสตาร์ทเลื่อยยนต์ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ